ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Wuthering Waves หลังจากเหตุการณ์ที่ภูเขาเฟอร์มาเมนต์โรเวอร์ก็ได้รับการติดต่อจากหยางหยางให้มาที่ซากเมืองกุยซือเพราะเธอได้เจอกับโยหูที่เชี่ยวชาญเรื่องของโบราณ ซึ่งโยหูบอกว่าเธอกับอาจารย์กำลังหาเบาะแสเกี่ยวกับไอเทมชิ้นหนึ่งที่อยู่ๆก็โผล่มาในตลาดบนภูเขาเฟอร์มาเมนต์และเธอเชื่อว่าไอเทมชิ้นนั้นมาจากเมืองกุยซือที่กลุ่มแบล็กชอเฝ้าอยู่หยางหยางที่คิดว่านี่อาจเป็นโอกาสได้สืบเรื่องในอดีตของโรเวอร์เลยเรียกโรเวอร์มาในเมื่อทั้งโรเวอร์และโยหูต่างก็กำลังตามเรื่องของแบล็กชอทั้งคู่เลยร่วมมือกันโดยเริ่มจากการมาคุยกับนียานักวิจัยของแบล็กชอซึ่งเธอจะกำลังบ่นว่าระบบทีทีที่แบล็กชอใช้พยากรณ์ปรากฏการณ์ลาเมนตรวจพบความถี่ผิดปกติที่นี่แต่พอมาถึงนียากลับไม่เจออะไรผิดปกติเลยเธอเล่าว่าเมื่อนานมาแล้วเมืองกุยซือถูกทำลายเพราะลาเมนทำให้หากไม่เฝ้าดูเป็นระยะก็อาจเกิดลาเมนขึ้นอีกได้พอระบบทีทีตรวจพบสัญญาณผิดปกติพวกเขาเลยส่งสมาชิกที่เรียกว่าบลูมแบลเลอร์มาหนึ่งทีมเพื่อเก็บข้อมูลกลับไปแต่ทีมกลับขาดการติดต่อนีย่าเลยขอให้โรเวอร์ช่วยเพราะเธอจำได้ว่าโรเวอร์คือคนที่อันคอบอกว่ากำลังจะเข้าร่วมกับแบล็กชอแม้ว่าโรเวอร์จะยังไม่ตอบตกลงก็ตามทั้งสามคนเลยออกสำรวจจนได้เจอกับทีมแบล็กชอที่ขาดการติดต่อซึ่งเราจะเห็นว่าร่างของทุกคนเป็นสีแดงๆแต่ก็มาช้าเกินไปเพราะทุกคนตายหมดแล้วแต่พวกเธอจะได้เจอกับโฮดะอดีตสมาชิกแบล็กชอแต่ก็มีอะไรแปลกๆเพราะเธอใช้คำแทนตัวเองว่าพวกเราและเรียกโรเวอร์ว่า Astral Modulator ที่แปลว่าผู้ปรับแต่งดวงดาวเธอบอกว่าสิ่งที่โรเวอร์ตามหาคือพลังแรงโน้มถ่วงและโรเวอร์จะต้องจำอดีตของตัวเองให้ได้ทำให้โรเวอร์นึกถึงที่ตัวเองเคยพูดเมื่อนานมาแล้วว่าเธอต้องการสร้างโลกที่ไม่มีใครต้องการความช่วยเหลืออีกแต่อยู่ๆท่าทีของโฮดะก็เปลี่ยนไปและบอกว่ามันต้องการตัวโรเวอร์เธอเลยบอกให้โรเวอร์หนีไปและโยหูมีทุกอย่างที่โรเวอร์ต้องใช้อยู่แล้วพอพูดจบไอเทมที่โยหูได้มาก็มีแสงกระพริบเป็นจังหวะซึ่งยังหยางบอกว่าข้างในนั้นมีข้อมูลความถี่ที่ผิดปกติอยู่ทั้งสามคนเลยจะกลับไปหานียาที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้มากกว่าแต่พื้นกลับสั่นอย่างรุนแรงและพวกเธอก็ถูกทีดีโจมตีแต่กลับมีผู้หญิงคนหนึ่งมาช่วยพวกเธอเอาไว้จากนั้นภาพจะตัดมาที่โรเวอร์นอนอยู่บนชายหาดแห่งหนึ่งและหญิงสาวปริศนาก็อยู่ที่นั่นด้วยซึ่งดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้จะรู้จักโรเวอร์และบอกว่าไม่ว่าโรเวอร์จะอยู่ไกลแค่ไหนเธอก็จะรอโรเวอร์อยู่ที่ชายหาดสีดำหรือแบล็กชอเสมอแต่พอลืมตาขึ้นมาผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้วโรเวอร์เลยเริ่มสำรวจรอบๆและได้เจอกับอัลโต้อีกครั้งและพบว่าที่นี่คือเวลร็อกฐานของแบล็กชอหลังจากเล่าทุกอย่างให้ฟังอัลโต้คิดว่าโฮดะไม่น่าใช่สมาชิกของแบล็กชอจริงๆส่วนไอเทมที่โรเวอร์ได้มาจากโยหูอัลโต้บอกว่ามันเป็นเครื่องบันทึกที่สมาชิกแบล็กชอกระจายมันเอาไว้ทั่วโลกเพื่อติดตามสถานการณ์ของเหล่าเทพผู้พิทักษ์เผื่อเกิดอะไรขึ้นพวกเขาจะได้รู้ตัวทันทีเขาเลยแปลกใจที่ไอเทมชิ้นนี้ออกมาอยู่นอกภูเขาเฟอร์มาเมนต์และดูเหมือนว่าเครื่องบันทึกนี้จะมีข้อมูลความถี่ผิดปกติในเมืองคุยซื่ออยู่ด้วยแต่พอคุยกันว่าโรเวอร์มาถึงที่นี่ได้ยังไง อัลโต้ก็บอกว่าผู้หญิงที่โรเวอร์ได้เจอน่าจะเป็นชอคีเปอร์ผู้ปกป้องแห่งแบล็กชอที่ว่ากันว่าเธอเฝ้าดูผู้นำที่แท้จริงและเมื่อเวลามาถึงชอคีเปอร์จะปรากฏตัวเพื่อช่วยเหลือผู้นำที่แท้จริงคนนั้นที่จะลุกขึ้นปกป้องและนำทางให้แบล็กชอยังไงก็ตามเรื่องสำคัญตอนนี้คือพวกเธอจะต้องเอาข้อมูลที่ได้มาจากเมืองกุยซือไปอัปโหลดเข้าระบบทีทีสที่เรือนกระจกซะก่อนโดยความที่เกาะนี้เป็นก้อนทาซิไทขนาดใหญ่ทำให้ตั้งแต่มาถึงระบบสื่อสารของโรเวอร์ก็ใช้งานไม่ได้แต่พอเข้ามาถึงตัวเมืองสัญญาณก็เริ่มกลับมา กลายเป็นว่าหลังจากถูกโจมตีโยหูกับหยางหยางก็ถูก teleport กลับไปเมืองจินโจวทำให้โรเวอร์มาถึงที่นี่คนเดียว ระหว่างทางโรเวอร์จะได้เจอกับหุ่นยนต์คูมันนี่ซึ่งอัลโต้บอกว่าหุ่นพวกนี้เชื่อมต่อกับระบบทีทีสโดยระบบทีทีสจะมอบนิสัยให้กับหุ่นยนต์แต่ละตัวต่างกันไปและคอยดูแลเรื่องต่างๆบนเกาะอย่างคูมันนี่ก็จะดูแลเรื่องการเงินการซื้อขายพวกเขาเลยถือว่าหุ่นยนต์พวกนี้เป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์หนึ่งของเกาะนี้หลังจากอัปโหลดข้อมูลที่ได้มาแล้วเมื่อค้นข้อมูลอัลโต้ก็ไม่เจอชื่อของโฮดาตามที่คาดเอาไว้ในเมื่อหุ่นยนต์ไม่มีคำตอบให้ทั้งคู่เลยมาคุยกับโมนิก้าที่ทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยของที่นี่ต่อโมนิก้าบอกว่าเธอได้แจ้งกับจินโจไปแล้วว่าบริเวณซากเมืองกุยซือมีความเสี่ยงที่จะเกิดการลาเมนซ้ำแต่ตอนนี้ระบบทีทีสไม่เสถียรพวกเธอเลยต้องปิดระบบเอาไว้ชั่วคราวซึ่งเธอเชื่อว่าข้อมูลที่เพิ่งอัปโหลดเข้าไปน่าจะช่วยให้ระบบกลับมาใช้งานได้ปกติแต่พอถามถึงโฮดาโมนิก้าบอกว่าเธอก็ไม่รู้จักเหมือนกันอัลโต้เลยสงสัยว่าโฮดาอาจจะเป็นคนทรยศแล้วฝากโมนิก้าหาข้อมูลของโฮดาเพิ่มหลังจากนั้นโรเวอร์ก็มาถึงเรือนกระจกและได้เจอกับคูวอเตอร์กับคูแพนที่บอกว่าเครื่อง modulator คือเปียโนที่ชั้นบนแต่พวกเขาไม่ยอมให้โรเวอร์เข้าไปเพราะสมาชิกทุกคนที่มาที่นี่ต้องเอาเมล็ดดอกไม้ที่เตรียมมาจากบ้านเกิดมาปลูกซะก่อนแต่โรเวอร์ไม่ได้เตรียมมาด้วยและจำไม่ได้ว่าบ้านเกิดตัวเองคือที่ไหนคูวอเตอร์เลยแนะนำให้โรเวอร์ปลูกดอก Black Bloom ซึ่งก็คือดอกไม้สีดำที่เป็นสัญลักษณ์ของแบล็กชอเพราะจากนี้ไปแบล็กชอจะเป็นบ้านของเธอให้เองนอกจากนี้เราจะสามารถถามได้ด้วยว่าอัลโต้อันคอหรือคามิเลียเอาดอกอะไรมาปลูกกันซึ่งผมเลือกถามของคามิเลียไปแต่คูวอเตอร์กลับบอกว่าเธอเอาดอกไม้มาปลูกเยอะมากทำให้เราไม่รู้อยู่ดีว่าคามิเลียมาจากที่ไหนกันแน่แต่คูมันนี่ก็เรียกทั้งสองคนไปพบทำให้โรเวอร์ขึ้นมาที่เปียโนได้แต่เปียโนกลับเล่นเองและเป็นเพลงที่โรเวอร์เหมือนจะรู้จักพอได้ลองเล่นโรเวอร์ก็นึกถึงช่วงเวลาที่เธอเคยเล่นเปียโนกับชอคีเปอร์ขึ้นมาและเธอก็สอนกับชอคีเปอร์ว่าการเล่นดนตรีเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถแสดงความรู้สึกออกมาได้แต่ก็เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นโรเวอร์เลยออกมาด้านนอกอัลโต้ติดต่อมาบอกว่ามีความถี่พุ่งสูงในระบบของทีทีสทำให้มีความถี่ผิดปกติส่วนหนึ่งหลุดลอดออกมาและพวกมันก็ดึงเอาพลังงานของก้อนทาซิไทส์ใต้แบล็กชอขึ้นมาด้วยจนทำให้ข้อมูลดิจิตอลมีผลกับเสาหมุดโรเวอร์กับอัลโต้เลยแยกกันไปซ่อมแซมเสาซึ่งทุกครั้งที่โรเวอร์เคลียร์แต่ละเสาได้จะทำให้เธอเห็นภาพนิมิตที่ในตอนนั้นเราอาจจะยังดูไม่เข้าใจแต่สรุปแล้วก็คือเมื่อนานมาแล้วโรเวอร์ได้รวบรวมผู้คนเพราะปรากฏการณ์ลาเมนที่มนุษย์กำลังเจอไม่สามารถแก้ได้ด้วยคนกลุ่มเล็กๆแต่ต้องเป็นทุกคนร่วมมือกัน โรเวอร์จึงก่อตั้งกลุ่มแบล็กชอขึ้นมาและเลือกพื้นที่นี้เป็นฐานของแบล็กชอและในตอนที่โรเวอร์สลบอยู่บนชายหาดตอนที่หยางหยางกับชื่อเฉียมาเจอชอคีเปอร์ก็อยู่กับโรเวอร์ด้วยหลังจากซ่อมแซมทั้งสามเสาหลุมกลางหมู่เกาะก็เปิดออกโรเวอร์เลยกลับมารวมกลุ่มกับอัลโต้ แต่โฮดะก็ปรากฏตัวอีกครั้งอัลโต้เลยบอกว่าเขาเจอข้อมูลของโฮดะแล้ว เธอเคยเป็น Bloom Bearer จริง แต่เธอตายไปแล้วในเหตุการณ์ลาเมนที่เมืองกุยซือเมื่อ สองร้อย ปีก่อน จึงเป็นไปไม่ได้ที่โฮดะจะยังมีชีวิต โฮดะเลยบอกว่าจริงๆแล้วโฮดะเป็นหนึ่งในพวกเธอเท่านั้น และชื่อของพวกเธอในระบบทีทีสก็คือเนโครสตาร์พวกเธอคือเหล่าผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้น ที่ถึงแม้ร่างกายจะถูกทำลายไปแล้ว แต่วิญญาณของพวกเธอยังคงติดอยู่ในหลุมดำไปตลอดกาล โฮดะเลยขอให้โรเวอร์ที่เธอเรียกว่าอาจารย์ให้ช่วยทำลายวังวนที่ไม่สิ้นสุดนี้ด้วย แต่ร่างเงาของชอคิปเปอร์ก็เดินเข้ามาอัลโต้เลยปล่อยให้ทั้งคู่ได้คุยกันตามลำพัง เธอบอกว่าในตอนที่โรเวอร์ก่อตั้งแบล็กชอว์เธอก็อยู่ที่นั่นและเป็นคนช่วยโรเวอร์ แต่โรเวอร์มีภารกิจสำคัญมากมายต้องจัดการ เธอเลยใช้ระบบทีทีสจัดการปัญหายิบย่อยในแต่ละวันแทนทำให้หลังจากที่โรเวอร์หายไปเพื่อเดินทางข้ามไปอีกภพหนึ่ง ระบบทีทีสก็ต้องจัดการทุกอย่างในแบล็กชอว์แต่ตอนนี้โรเวอร์กลับมาแล้วชอคิปเปอร์เลยบอกว่าการยึดอำนาจคืนจากระบบทีทีสเป็นก้าวแรกเพื่อที่โรเวอร์จะได้เดินหน้าต่อไปได้ ส่วนโฮดะเธอเป็นหนึ่งในเหยื่อของลาเมนที่เกิดในเมืองกุยซือซึ่งเหตุการณ์นั้นก็ทำให้เกิดความถี่ผิดปกติที่ทำให้เกิด error ในระบบทีทีสขึ้นมา แต่ชอคิปเปอร์ไม่ยอมลงรายละเอียดเรื่องนี้ และบอกว่าหากโรเวอร์ซ่อมแซมระบบทีทีสเธอก็จะได้รู้อดีตของตัวเองด้วย หลังจากนั้นโรเวอร์จะลงมาที่ชั้นใต้ดินของแบล็กชอว์ผ่านทางหลุมกลางหมู่เกาะตามคำแนะนำของชอคิปเปอร์ และได้เจอกับคูนานะ ปกติแล้วที่นี่จะมีชอคิปเปอร์อยู่คนเดียว และเธอก็ไม่เคยออกไปจากที่นี่เลย นานๆทีชอคิปเปอร์ก็จะมาปลูกต้นไม้ แต่ครั้งสุดท้ายที่เธอมาคือเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน ส่วนเรื่องการซ่อมแซมระบบทีทีส คูนานะบอกว่าเธอต้องไปที่ส่วนเก็บข้อมูล ซึ่งตอนนี้ชอคิปเปอร์กำลังซ่อมแซมมันอยู่ แต่ในเมื่อชอคิปเปอร์ไว้ใจโรเวอร์ คูนานะก็จะไว้ใจเธอด้วย และยอมให้โรเวอร์เข้าไปได้ จนในที่สุดโรเวอร์ก็ออกมาถึงด้านนอกทำให้เราได้เห็นว่ายังมีพื้นที่อีกไม่น้อยที่เสียหาย และได้เจอกับร่างเงาของชอคิปเปอร์อีกครั้ง เธอเล่าว่าร่างจริงของเธอตอนนี้อยู่ในโซโลโนสเฟียร์ที่โรเวอร์ได้เจอจึงเป็นแค่เงาที่สะท้อนออกมาเท่านั้น เธอไม่สามารถออกไปไหนได้เพราะต้องอยู่ดูแลการทำงานของระบบทีทีส เธอเลยเป็นเหมือนแกนของระบบที่จะขาดไม่ได้ ถึงอย่างนั้นชอคิปเปอร์ก็ยังใช้ร่างเงาเพื่อจะได้ติดตามโรเวอร์ไปทุกที่ ข้างล่างนี้ข้อมูลลาเมนทั้งหมดจะถูกเก็บเอาไว้ แต่ระบบทีทีสจะเก็บข้อมูลเอาไว้ในรูปของดวงดาวบนฟ้า ซึ่งนั่นก็คือที่มาของชื่อผู้ปรับแต่งดวงดาว แต่ชอคิปเปอร์รู้จักโรเวอร์มานานกว่านั้น เพราะเธอบอกว่าเธอเรียกโรเวอร์ด้วยชื่อจริงมาตลอด ไม่ใช่ฉายาแบบที่คนอื่นเรียกกัน ส่วนข้อมูลที่ระบบทีทีสทิ้งออกมาจะกลายเป็น Necro Star ที่มีหน้าตาเหมือนดาวตกสีแดง ซึ่ง Necro Star ดวงที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือข้อมูลความถี่ผิดปกติที่โรเวอร์เจอในซากเมืองกุยซือนั่นเอง ชอคิปเปอร์เลยขอให้โรเวอร์เอา Necro Star มาให้เธอที่ห้องปรับแต่งเพื่อซ่อมระบบให้กลับมาสมบูรณ์และจะไม่มีใครต้องเป็นอันตรายอีกครับ